มาที่เรื่องของ BLACKPINK กันบ้างดีกว่านะเปลี่ยนอารมณ์หน่อยนะฮะ
ค่ะ สร้างสถิติอะไรอีกแล้ว
นะล่าสุดนี้เนี่ยพวกเธอต้องบอกว่าใน YouTube ตอนนั้นคุณจำได้ไหมก่อนที่จะปล่อย
อืม
MV ไปก็มีคนมารอดูเนี่ยโอ้โห
อ่าฮะ trailer นี่ก็แบบทำลายสถิติ
ถูกต้อง
พอปล่อย MV มาก็ 5-6 สถิติกินเนสอะไรว่ากันไป
ใช่นะฮะล่าสุดนี้เป็นสถิติของยอดผู้ติดตามในช่อง YouTube ของศิลปินหญิง
อือหือ
ล่าสุดนี้ก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง
อือหือ
ของโลกนี้แล้วครับ
สุดจริง
อันนี้เนี่ยเป็นภาพ teaser เพลงใหม่นะ สำหรับ BLACKPINK นั่นเองนะฮะก็ปล่อยออกมาเป็นภาพนี้หลังจากที่ How You Like That เนี่ยปล่อยออกมาไม่นานเท่าไหร่ครับก็ภาพนี้นะฮะก็เป็น teaser เพลงใหม่ที่กำลังจะโปรโมทเร็วๆนี้ครับและล่าสุดนี้สี่สาว BLACKPINK ครับเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตจากเกาหลีใต้ครับก็ขึ้นพาดหัวข่าวร้อนแรงต่อเนื่องเธอเนี่ยก็ได้ขึ้นแท่นเป็นศิลปินหญิงที่มีผู้ติดตามหรือว่ายอด Subscribe เนี่ยนะฮะทาง YouTube มากที่สุดในโลกมากกว่า 42.3 ล้านครับโดยรายงานเมื่อช่วง 8 โมงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาที่เกาหลีใต้ครับหรือว่า 6 โมงเช้าเนี่ยที่บ้านไทยที่บ้านของเรานั่นเองครับ
โดย BLACKPINK สามารถโค่นคู่แข่งระดับโลกทั้ง Ariana Grande Taylor Swift Katy Perry และ Rihanna ไปได้ทั้งหมด สถิติล่าสุดนี้ยังส่งให้พวกเธอติด 5 อันดับแรกของศิลปินที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดในโลกทาง YouTube ซึ่งอีก 4 ศิลปินที่เหลือล้วนเป็นศิลปินชายทั้งหมด ก็คือ Justin Bieber 55.5 ล้านบัญชี DJ Marshmello กับยอดผู้ติดตาม 47.1 ล้านบัญชี Ed Sheeran 45 ล้านบัญชี และ Eminem 43.6 ล้านบัญชีค่ะ